สำหรับวรรณคดีเรื่องสินไซหรือว่าสังสินไซเนี่ยนะคะ เป็นนิทานมุขปาฐะที่เป็นที่นิยมมากในภาคอีสาน
นิทานพื้นบ้านสินไซ วรรณกรรมมุขปาฐะ คือเรื่องเล่าปากต่อปาก สืบต่อ หรือสืบทอดด้วยการจดจำ สังสินไซ นับเป็นวรรณกรรมอุษาคเนย์ เนื่องจากมีเรื่องเล่าสังสินไซกระจายอยู่ทั่วไปในอุษาคเนย์ แตกต่างกันเพียงชื่อเรียกในพื้นถิ่น ภาคเหนือรู้จักกันในชื่อสังสินธนูชัย ภาคอีสานและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เรียกสินไซหรือสังสินไซ กัมพูชาเรียกสันสอนชัยหรือเสียงสิเจย ชาวมอญเรียกสังฆทา วัดไชยศรี จังหวัดขอนแก่น ตำนานเรื่องเล่าสังสินไซได้ถูกบันทึกเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังโบสถ์แห่งวัดไชยศรี หรือในภาษาถิ่นเรียกโบสถ์ว่าสิม ฮูปแต้ม หรือภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยจิตรกรพื้นถิ่นชาวอีสานได้ถ่ายทอดเรื่องราวสังสินไซไว้อย่างงดงาม ครบถ้วนและมีเอกลักษณ์ในการจัดองค์ประกอบภาพ การจัดมุมมอง ขนาดของระยะ การเลือกใช้สี เพื่อแสดงรายละเอียดอันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และนับเป็นศิลปะแบบนาอีฟที่งดงามอันทรงคุณค่าอีกชิ้นหนึ่งของชาวอีสานบ้านเรา บนผนังโบสถ์วัดไชยศรี เนื้อหาในวรรณกรรมสังสินไซ นับเป็นวรรณกรรมที่มีอิทธิพลในสังคมและวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำโขง อีสานเหนือ อีสานใต้ ประเทศลาวและกัมพูชา พระสงฆ์นิยมนำมาเทศน์ในงานบุญ และนำมาเป็นภาพจิตรกรรมที่ผนังโบสถ์ที่วัดไชยศรีแห่งนี้ นอกจากนี้ยังปรากฏบนวิหารและธรรมาสน์ตามวัดต่างๆ เพราะเชื่อว่าเป็นหนึ่งในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า นับเป็นวรรณกรรมที่รวมคุณธรรม จริยธรรม และสุนทรียภาพได้อย่างงดงาม และยังส่งผลสู่ศิลปกรรมแขนงต่างๆ เช่น ประติมากรรม รวมถึงหมอลำ ก็มีเรื่องราวของสังสินไซเช่นกัน
แล้วเนี่ยสังสินไซเนี่ยเป็นวรรณกรรมอุษาคเนย์ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอย่างประเทศลาวเนี่ยเรียกเหมือนของทางภาคอีสาน